มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่ต้องรอเถลง ปู่ไพวงษ์เฉลยเอง ความสัมพันธ์สงกรานต์และแมท เลิกหรือไม่เลิก ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาส์ออกมาอีกแล้วนะคะว่าสงกรานต์เตชะณรงค์ย่องควงสาวมอม้าคนใหม่ไปกินน้ำเต้าหู้ แต่ว่าไร้แววสาวแมทภีรณีย์ งานนี้นะคะเดากันทั้งวงการ ล่าสุด ยี่สิบ เมษายน รายการ เอ ป๊อป Today ได้ต่อสายตรงไปหาคุณปู่ไพวงษ์และได้รับคำตอบว่า แมทเพิ่งจะมาเพิ่งจะออกจากบ้านไปเมื่อกี้นี้เอง มันก็มาปกติ มันก็งอนไปงอนมา ปู่เองมีหน้าที่รักแล้วก็เอ็นดูลูกหลานทุกคน มันทะเลาะก็บอกให้ดีกันแค่นี้ งอนกันก็บอกให้เลิกงอน ผู้หญิงผู้ชายมันจะมีอะไร มันก็มีงอนไปงอนมา ปู่อายุเยอะแล้วไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของเด็กพวกนี้ แล้วมันจะมีอะไรก็เตือนเตือนกัน โตกันแล้วอย่าทำตัวเป็นเด็กๆ โตแล้วก็ให้ทำอะไรให้มีสติ ไม่ต้องรอเถลงนะคะ คุณปู่ไพวงษ์เฉลยเองค่ะ ความสัมพันธ์ของสงกรานต์และแมท เลิกหรือไม่เลิก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ